สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมา present ในหัวข้อวิวัฒนาการเครือข่ายและประเภทของเครือข่ายค่ะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ นายวัฒนา ตู้ปิยกุล รหัส ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง นางสาวมนทิพาสุขจิต รหัส ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า นางสาวพัชวาลิลอโสน รหัส ห้าหนึ่งเจ็ดสองสามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด นายกรวิทย์ วุ่นศิลป์ รหัส ห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งหก และดิฉันนางสาวอาภพัฒน์ กุดเดชนะ รหัส ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ
วิวัฒนาการเครือข่ายและประเภทของเครือข่าย วิวัฒนาการเครือข่ายคอมพิวเตอร์การติดต่อสื่อสารข้อมูลในปัจจุบันมีรากฐานมาจากความพยายามในการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันโดยอาศัยระบบการสื่อสาร ต่อมาเมื่อมีการใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้นซึ่งมีความต้องการที่จะติดต่อระหว่างคอมพิวเตอร์หลายเครื่องในเวลาเดียวกันที่เรียกว่าระบบเครือข่ายซึ่งได้รับ การพัฒนาให้ดีขึ้นเป็นลำดับ ความเป็นมาของระบบเครือข่ายในปัจจุบันการพัฒนาการสุดยอดแห่งยุคสารสนเทศแทบไม่มีใครไม่รู้จักซึ่งที่สิ่งที่ทำให้โลกไร้พรมแดนเส้น เส้นแบ่งเขตประเทศหรือโซนเวลาคอมพิวเตอร์ทุกคนทุกบ้านเรือนเป็นส่วนหนึ่งของอภิมหาเน็ตเวิร์ก ยามเมื่อต่อเข้ากันเข้าบริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็เปรียบเสมือนเพื่อนข้างโต๊ะทำงานติดต่อสื่อสารได้รวดเร็วทันใจชั่วพริบตา ทั้งส่งจดหมายพูดคุยฟังเสียงดูภาพเคลื่อนไหวเป็นต้น เน็ตมาจากคำว่า Inter in Connection Connection Network ซึ่งก็คือระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ครอบคลุมทั้งโลกมีคอมพิวเตอร์นับ นับสิบล้านเครื่องต่อโยงถึงกันเสมือนใยแมงมุมโดยใช้โปรโตคอลหรือมาตรฐานในการรับส่งข้อมูลภาพเสียงที่มีชื่อว่า ที ซี พี หรือ ไอ พี ซึ่งสามารถเลือกเส้นทางในการติดต่อได้หลายๆเส้นทาง หรือจะเรียกได้ว่าเป็นการสื่อสารแบบไร้มิติ ไซเบอร์สเปซ สเปซ คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องที่เชื่อมต่ออยู่ในอินเทอร์เน็ตต้องมี address ซึ่งเหมือนกับบ้านต้องมีบ้าน มีที่เลขที่บ้านเพื่อที่จะ ได้บอกได้ว่าเป็นบ้านไหน address ของเครื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องต้องไม่ซ้ำกัน ทั้งนี้จะได้แยกออกมาเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหน address ที่ใช้อินเทอร์เน็ตหรือ ไอ พี address
การเชื่อม การเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ต เมื่อท่านต้องการใช้บริการต่างๆในอินเทอร์เน็ตท่าน ท่านจำเป็นต้องทำการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ซึ่งการเชื่อมต่อที่นิยมกันมีอยู่สามประเภทดังนี้ เชื่อมต่อกันโดยตรง เชื่อมต่อผ่านเครือข่ายโทรศัพท์แบบ ไอ ล็อก ไอ พี เชื่อมต่อผ่านเครือข่ายโทรศัพท์แบบ Terminal Innovation การเชื่อมโยงเครือข่าย สื่อกลางสื่อกลางการสื่อสารที่ใช้ในการเชื่อมโยงอุปกรณ์เพื่อสร้างเป็นเครือข่าย คอมพิวเตอร์ประกอบด้วยสายเคเบิลไฟฟ้า สายไฟฟ้าสื่อสาร ใยแก้วนำแสงและคลื่นวิทยุ ในโมเดลสื่อสื่อเหล่านี้จะถูกนำจะถูกกำหนดให้อยู่ใน layer ที่หนึ่งและที่สองหรือชั้นกายภาพและเชื่อมโยงข้อมูลครอบครัวของสื่อกลางสื่อสารที่ถูก พัฒนาอย่างกว้างขวางและนำมาใช้ในเทคโนโลยี เครือข่ายท้องถิ่นเรียกว่าอินเทอร์เน็ต มาตรฐานของสื่อกลางและของโปรโตคอล ที่ช่วยในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตถูกกำหนดโดยมาตรฐาน ไอ อี อี แปดศูนย์สอง อินเทอร์เน็ตในโลกไซเบอร์มีทั้งมีทั้งเทคโนโลยีของ แอล เอ เอ็น แบบใช้สายและแบบไร้สายอุปกรณ์ของ แอล เอ เอ็น แบบใช้สายจะส่งสัญญาณผ่านสื่อกลางที่เป็นเคเบิล อุปกรณ์ แอล เอ เอ็น ไร้สายใช้คลื่นวิทยุหรือหรือสัญญาณอินฟราเรดที่เป็นสื่อกลางในการส่งผ่านสัญญาณ เทคโนโลยีแบบใช้สาย เทคโนโลยีแบบใช้สายต่อไปนี้เพียงลำดับตามความเร็วของจากช้าไปเร็วอย่างหยาบเป็นสื่อที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดสำหรับการสื่อสารคมนาคมทั้งหมด สายคู่คู่บิดประกอบด้วยกลุ่มของสายทองแดงหุ้มฉลวยที่มีการบิดเป็นคู่คู่ สายโทรศัพท์ธรรมดาที่ใช้ ภายในบ้านทั่วไปประกอบด้วยสายทองแดงหุ้มชนวน เพียงสองสายบิดเป็นคู่คู่ สายเคเบิลหรือสายคอมพิวเตอร์
ค่ะหัวข้อถัดมานะคะ สายโคเอ็กเชียลถูกใช้อย่างแพร่หลายสำหรับระบบเคเบิลทีวีในในขณะ ในอาคารสำนักงานและสถานที่ทำงานอื่นๆ ในเครือข่ายท้องถิ่น สายโคเอ็ก ประกอบด้วย ลวดทองแดงหรือ อะลูมิเนียมเส้นเดียวที่ ล้อมรอบด้วยชั้นชนวน โดยปกติจะเป็นวัตถุที่มีความยืดหยุ่นกับ ไดอิเล็ก ทรอนิก คงที่คงคงสูง และล้อมรอบทั้งหมดด้วยตัวนำอีกชั้นหนึ่ง เพื่อประกอบการ เหนี่ยวนำแม่เหนี่ยวเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า จากภายนอกชนวนไอไอไอ ไดได ไดอิเล็กทริก จะช่วยลด สัญญาณรบกวนและความผิดผิดเพี้ยน ความเร็วในการส่งข้อมูลอยู่ในช่วง สองร้อย ล้านบิตต่อวินาที จนถึงมากกว่า ห้าร้อย ล้านบิตต่อวินาทีค่ะ หัวข้อต่อมา ใยแก้วนำแสง เป็นใยเป็นแก้วไฟเบอร์จะใช้ พัลส์ ของแสงในการส่งข้อมูล ข้อดีบางประการของแสงใยแก้วที่เหนือกว่าสายโลหะ ก็คือมีการสูญเสียในการส่งน้อย และมีอิสรภาพจาก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและมีความเร็วในการส่งรวดเร็วมากถึงล้านล้านบิตต่อวินาที เราสามารถใช้ความเร็วคลื่นแตกต่างของแสงที่จะเพิ่มจำนวนของข้อความที่ถูกส่งผ่านสายเคเบิลใยแก้วนำแสง พร้อมกันในเส้นเดียวกันได้ หัวข้อต่อมา เทคโนโลยีไร้สาย ไมโครเวฟ ไมโครเวฟ บนผิวโลก การสื่อสารไมโครไมโครเวฟ บนผิวโลก จะใช้เครื่องส่งและเครื่องรับสัญญาณจากสถานีผิวผิวบนผิวโลกที่มีลักษณะคล้ายจานดาวเทียม ไมโครเวฟพื้นพื้นภาคพื้นดินอยู่ในช่วงกิกะกิกะเฮิรตซ์ที่ต่ำ ซึ่งจำกัดการสื่อสารทั้งหมดด้วยเส้นสายตาเท่านั้น สถานีทวนสัญญาณมีมีระยะห่างประมาณ สี่สิบแปด กิโลกิโลเมตร สามสิบ ไมล์ หัวข้อต่อมาระบบเครือข่ายจะถูกแบ่งออกจากออกตามขนาดของเครือข่าย ซึ่งปัจจุบันเครือข่ายที่รู้จักกันดีมีอยู่หกแบบได้แก่ เครือข่ายภายในหรือแลนเป็นเครือข่ายที่ใช้ในการเชื่อมโยงกันในพื้นที่ใกล้เคียงกัน เช่นอยู่ในห้องหรือภายในอาคารเดียวกัน เครือข่ายวงกว้างหรือแวน เป็นเครือข่ายที่ใช้ในการเชื่อมโยงกันในในระยะทางที่ห่างไกลอาจเป็นกิโลเมตรหรือหลายหลายกิโลเมตร เครือข่ายงานเครือข่ายงานบริเวณนครหลวงหรือแมน
เครือข่ายของการติดต่อระหว่างไมโครคอนโทรลเลอร์หรือแคน เป็นเครือข่ายที่ใช้ติดต่อกันระหว่างไมโครคอนโทรลเลอร์ เอ็ม ซี ยู เครือข่ายส่วนบุคคลหรือแลนเป็นเครือข่ายระหว่างอุปกรณ์เคลื่อนที่ส่วนบุคคล โน้ตบุ๊กมือถืออาจมีสายหรือไร้สายก็ได้ เครือข่ายข้อมูลหรือแฟนเป็นเครือข่ายหรือเครือข่ายย่อยความเร็วสูงวัตถุประสงค์เฉพาะที่เชื่อมต่อภายในสองอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลชนิดต่างๆ ข้อมูลสัมพันธ์กันบนตัวแทนหรือหรือค่ายหรือเครือข่ายขนาดใหญ่ของผู้ใช้ อุปกรณ์เครือข่ายมีดังต่อไปนี้ เซิร์ฟเวอร์ ไคลเอนต์ ฮับ หรือเรียก
ประเภทเครือข่ายคอมพิวเตอร์มีการแบ่งออก มีการแบ่งประเภทของระบบเครือข่ายไว้หลายรูปแบบ โดยมีหลักในการจัดแบ่งที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ แบ่งตามขนาดพื้นที่ แลน คือกลุ่มระบบเครือข่ายขนาดเล็กที่คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกัน เช่น อาคารเดียวกัน ตึกเดียวกัน เป็นเครือข่ายสำหรับผู้ใช้ตามบ้านหรือสำนักงาน สอง แบ่งตามลักษณะการทำงาน ระบบเซิร์ฟเวอร์ คอมพิวเตอร์ในเครือข่ายจะมีหน้าที่ที่ไม่เหมือนกัน โดยจะแบ่งคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ แคลน การจำแนกประเภทของเครือข่าย เครือข่ายสามารถจำแนกออกได้หลายประเภท แล้วแต่เกณฑ์ที่จะใช้ คล้ายกับการจำแนกประเภทของรถยนต์ ถ้าใช้ขนาดเป็นเกณฑ์ที่จะแบ่งได้เป็นรถยนต์ขนาดเล็ก รถสิบล้อ รถไฟ เป็นต้น หรือถ้าใช้ลักษณะการใช้งานเป็นหลักเกณฑ์ที่ก็จะแบ่งได้เป็นรถโดยสาร รถบรรทุกสินค้า รถส่วนบุคคล เป็นต้น เครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็เช่นกัน สามารถจำแนกได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่ใช้ เช่น ขนาด ลักษณะการแลกเปลี่ยนข้อมูลของคอมพิวเตอร์ เป็นต้น
ตากล้องเลยผู้ช่วยตากล้องค่ะอะไรไหม
เอาใต้เลย
เอาไม่